สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูต้มข่าไก่นะคะ วันนี้เมนูต้มข่าไก่ค่ะ มานะ นี่ค่ะ มะเขือเทศแล้วก็เห็ดนะคะ นี่ค่ะเห็ด ต้มข่าไก่ค่ะ นี่ไก่นะคะ นี่ไก่กับเห็ด วันนี้เมนูต้มข่าไก่นะคะ ผักชีแล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวที่นี่เขาจะใช้เป็นมะนาวแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้มะนาวลูกเล็กค่ะ ก็จะใช้มะนาวเหลือง คนที่นี่จะยกนิยมค่ะ แล้วก็นี่เป็นที่เราทำมานี่ค่ะ มะพร้าว มะพร้าวหัวกะทินะ นี่หัวกะทินะคะ นี่ ต้มข่าไก่ของเราเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ต้มข่าไก่ อร่อยอร่อยต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่อร่อยอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้นี่เรามีเองที่บ้านนะคะ เราปลูก ก็เขาก็ทนหนาวได้อยู่ข้างบนนะคะ ตะไคร้เราสวยๆค่ะ เรามีตะไคร้เองมะกรูดเองนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศสีดานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดนะคะ นี่เป็นเห็ดค่ะ นี่เห็ดนะคะ ต้มข่าไก่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รสชาติกลมกล่อม รสชาติกลมกล่อมเดี๋ยวเราจะใส่ผักชีลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความหอม เพื่อความหอมของเรานะคะ นี่เป็นมื้อเย็นค่ะ เป็นมื้อเย็นนะคะ ต้มข่าไก่ของเราค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็พริกเราก็หั่นลงไปนะคะ เราหั่นพริกลงไปค่ะ เดี๋ยวถ้าใครชอบพริกก็จะมีพริกต่างหากนะคะ เราก็จะทำเน้นให้กับคนต่างชาตินะคะ นี่ค่ะ เราใส่กะทิไม่เยอะค่ะ เราไม่เน้นกะทิเยอะนะคะ เราก็จะเอาน้ำใสๆแบบนี้นะคะ เราชอบแบบนี้ค่ะ พอเราทำเองรับประทานเองนะคะ นี่ค่ะ ต้มข่าไก่ของเรานะคะ ง่ายๆสไตล์ต่างแดนของเรานะคะ เพราะเราอยู่ต่างแดน มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้ออกไก่ค่ะ เป็นเนื้ออกไก่นะคะ ก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักชีลงไปอีกนิดค่ะ ผักชีเราเพิ่งไปซื้อมานะคะ เรามีเยอะเราชอบผักชีค่ะ เราก็ใส่เพิ่มไปอีก ที่เราหั่นเอาไว้เนาะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็หั่นมะนาวลงไปอีกได้ เมนูนี้เมนูเราทำเอง รับประทานเองนะคะ ที่บ้านเราไม่ได้ทำขาย เพราะฉะนั้นเราใส่อะไรก็ได้ เราทำในแบบฉบับของเราเนาะ เรามีอะไรเราก็ใส่ลงไป นี่คือต้มข่าไก่ เห็ดฟางของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกลมๆ แบบนี้นะคะ นี่ ขาวเหมือนเนื้อไก่ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นตะไคร้ของเราค่ะ ต้มข่าไก่เสร็จแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ร้อนๆ อร่อยค่ะ ต้มข่าไก่ร้อนๆ นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ผักชีก็เราก็ได้มาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ผักชี ผักชีสดๆ นะคะ นี่ ผักชีนะคะ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็เติมได้นะคะ น้ำเราไม่ชอบน้ำ เราไม่ชอบมะพร้าวข้นนะคะ เราชอบใสๆ แบบนี้นะคะ ก็สไตล์เรานะคะ โอเคนะคะ ต้มยำข่าไก่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ